มา สวัสดีครับ พ้อบ่าวกร พาลุย channel ตามเคยครับมื้อนี้ โดนๆ ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ยากหลาย มื้อนี้มาพร้อมเมนูนี้เลย จุแซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวกล่อง โอ้ย นึ่งใหม่ๆ จักสิเบิดติ๊บบ่เบิดติ๊บ จักเนื้อแดงๆ โอ้ จุขมๆ นำกันครับ มื้อนี้แซ่บๆ ครับ บ่าวกร พาลุย channel ครับ ก่อนจะลุยครับ ฝากพี่น้องตามเคยแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับเนาะ ซับสไครบ์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจบ่าวกรนะครับเนาะ มื้อนี้มาพร้อมมื้อนี้เลย จุ อากาศหนาวๆ ร้อนๆ จักหนาวจักร้อนบุนี่ มาพร้อมนี้เลย น้ำจิ้ม โอ้ รสเด็ด ขมๆ ใส่มันมา ข้าวเหนียวคำใหญ่เฮา โรยลงไป เนื้อหยดๆ แบบนี้เลยครับ มา ใส่ข้าวเหนียว โอ้ย พี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน ผักกับผักกบ กองเขาหน่อยบ่ขาแม่เด้ครับนี่ กองเขาเนียนติ๊ก โอ้ บ่ดอกกัน แก่ข้าวจังหน่อยครับพี่น้อง กินเนื้อเนาะ ต้องมีแกกหน่อย ใส่กับลูกโดด โอ้ เหนียวคำใหญ่ตุ้ยๆ เลยครับ หอมหัวใหญ่เนี่ย โอ้ย ผักกับผักเกือบเบิดครับ ลูกโดดกับหัว ใบงาพร้อมบาดนี้ ใบงาเป็นใบแบบนี้ พี่น้องผู้ใดบ่เคยลอง ลองมึงนะครับเด้อ ใส่กับจุ โอ้ ขนาดนี้ เนื้อแดง เนื้อ ใส่กับจุขมๆ นี่ ใบงาเด้อพี่น้อง ใบงาเกาหลี อันนี้เป็นใบงาเกาหลีเนาะ สุดยอดเหมือนกัน หอมหือ เบิ่งตอนเนื้อพี่น้องเอ้ย เนื้อแดงๆ ยั่วๆ นำกันเลย แซ่บนำกันครับมื้อนี้ สุดยอด แซ่บขนาด ต้องลูกโดด ลูกโดด ใส่กับจุแซ่บๆ โอ้ย คักขนาดนี้ หอมหัวใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กับจุ แบบงามลงไป มาทาน ตุยแก้ว แจ่วจุยนะ ของคำเขาใหญ่เนาะพี่น้อง โอ้ ใส่กับแจ่ว เอาซั่นเนาะครับเนาะ ได้เวลาสมมาพาควร ส่งท้ายคลิป จั่งใดก็ไว้พ้อกับบ่าวกรคลิปยาวๆ นำกันครับ กินจุแบบแซ่บๆ นำกัน คลิปยาวๆ ในคลิปหน้าครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกรก็มีธุระก็สิเข้าไปเฮ็ดงานต่อกัน สุดท้ายท้ายคลิปครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินสุกกินดิบเนาะครับเนาะ เอา บ่าวกรขอลาครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ